สวัสดีพี่น้องชาวตำบลวิชิตและชาวจังหวัดภูเก็ตใกล้และชาวจังหวัดใกล้เคียงกันนะครับ ที่ได้รับฟังและก็เห็น ที่ผมได้ดำเนินเสมอวันนี้ ซึ่งเราวันนี้เทศบาลวิชิตเอง ได้มีจัดกิจกรรมของในเรื่องของการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ครั้งที่ 22 นะครับเป็นประจำครั้งที่ 22 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นประจำทุกปี และวันนี้คือไฮไลท์ก็คือเรามีกิจกรรมร่วมกันกับในเรื่องของอบจในเรื่องของเทศบาลเคลื่อนที่อบจเคลื่อนที่ในขณะเดียวกันก็จัดในเรื่องการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดด้วย ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ต้องการให้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนของเทศบาลวิชิต ในการจัดการแข่งขันกีฬานั้นเราแบ่งเป็น6ประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อลอดห่วง แข่งขันฟุตบอล แล้วก็ตั้งแข่งขันชักเขย่อตลอดจนเรื่องของแข่งขันฟุตบอล ซึ่งมีประมาณ 6 ประเภท ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันร่วมกับชุมชน ร่วมกับคณะกรรมการจัดการแข่งขันและก็ภาคเอกชนที่มีส่วนในเรื่องของการบูรณาการ โดยเฉพาะยิ่งได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมาเป็นประธานในพิธี และก็มีการร่วมกันแข่งขันในเรื่องของกิจกรรมเปิดสนามแข่งขันคู่พิเศษ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนในขณะเดียวกันนั้น ในเรื่องการห่างไกลยาเสพติดที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนเยาวชน ได้รู้หันมาเล่นกีฬาดีกว่าไปหันไปเรื่องของฝ่ายของยาเสพติด อันนี้ก็สิ่งสำคัญที่ต้องการให้ พี่น้องประชาชนเยาวชนได้ตระหนักถึงการออกกำลังกายด้วยนะครับวันนี้นะครับก็นำเรียนว่าในช่วงนี้นะครับหลังจากโควิดก็หายไป แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา ทีนี้พอกลับมาปุ๊บเราก็ต้องหันมาดูแลตัวเองด้วยโดยเฉพาะยิ่งหน้าฝน มันมีเรื่องที่ต้องดูแลคือเรื่องของไข้เลือดออกที่ตามมาด้วย ตลอดจนในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลสุขภาพก็เชิญออกกำลังกายทุกท่านนะครับ อย่างน้อยๆได้ออกกำลังกาย 30 นาทีของแต่ละวัน หรืออาทิตย์ได้ออก 30 นาทีอย่างน้อย 3-4 วัน เพื่อต้องการที่จะดูแลสุขภาพวอร์มต่อการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองด้วย นี่คือสิ่งสำคัญเขาอยากฝากพี่น้องประชาชนชาวตำบลวิชิต และก็ชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับหันมาออกกำลังกายสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของการต้านโรคต่างๆ ที่จะเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องประชาชนในช่วงนี้มีโรคอุจจาระร่วงด้วย ซึ่งสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตตอนนี้ก็ช่วยกันดื่มน้ำที่สะอาด ดื่มน้ำที่ต้มอาหารที่สุกและร้อนเสมอ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับขอฝากพี่น้องประชาชนและเยาวชนด้วยนะครับ